อุ๊ย พ่อโพสต์เองเลย พีททองจือ เผยรูปมิย่ากับดาราหนุ่มชื่อดัง แฟนๆคอมเมนต์เชียร์คู่นี้กันเพียบ เรียกได้ว่าเป็นบ้านนักซิ่งจริงๆ สำหรับพีททองจือ และลูกๆทั้งสามคน ซึ่งก่อนหน้านั้น บ้านนี้ก็ได้เจอกับกระแสดราม่ามากมาย แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนั่นเอง ล่าสุด พีททองจือได้เผยรูปมิย่าทองจือ ลูกสาวคนสวยที่มีดีกรีเป็นนักแข่งรถ ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า สรุปใครเขินใครก่อน ซึ่งในรูปนั้นจะเห็นว่าบลู พงษ์ธิวัฒน์ได้ร่วมเฟรมในรูปด้วย ท่ามกลางเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก อย่างเช่น ผู้ชายหล่อผู้หญิงสวยน่ารัก คู่นี้น่ารักอยากชมผลงานคู่นี้ เอฟ ซี เขินแทนเลยค่ะคุณพ่อเชียร์คู่นี้เป็นต้น